วิธีการเตรียมใบตองค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเทคนิคการทำความสะอาดใบตองมาฝากค่ะ ไม่ว่าจะเอาไปทำงานประดิษฐ์นะคะ หรือจะไปประกอบอาหารนะคะ เดี๋ยวเข้าครัวกับเจ๊กุ้งเลยค่ะ เทคนิคการทำความสะอาดใบตองค่ะ ไปชมเลยค่ะ ใครที่ชอบใช้ใบตองเป็นประจำนะคะ 3 ขั้นตอนในการเตรียมใบตองค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ ให้นำผ้าแห้งนี่แหละค่ะ มาทำการเช็ดใบตองของเราก่อนเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ควรเช็ดทีละด้านของใบตองค่ะ และเช็ดไปตามแนวใบตองแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากเช็ดเรียบร้อยนะคะ ทำการพลิกกลับข้างได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ควรเช็ดด้านหน้าของเขาก่อนเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เมือกขาวๆนะคะ กลับไปติดด้านหน้านั่นเองค่ะ หลังจากเช็ดด้วยผ้าแห้งนะคะ ขั้นตอนที่2กันเลยค่ะ นำขวดป๊อกกี้แบบนี้นะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ จากนั้นนะคะทำการฉีดลงที่ใบตองได้เลยค่ะ แล้วทำเหมือนวิธีที่1นะคะ ก็คือเช็ดทีละด้านนั่นเองค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อให้เราแน่ใจว่าใบตองของเราสะอาดนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ หลังจากนั้นนะคะทำการกลับด้านใบตองได้เลยค่ะ แล้วก็เช็ดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้านำใบตองไปทำงานประดิษฐ์นะคะ 2 ขั้นตอนก็เพียงพอแล้วค่ะ ถ้าใครที่ต้องการนำใบตองไปทำงานประดิษฐ์นะคะ ทำแค่2ขั้นตอนก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ ใครที่นำใบตองไปทำงานประดิษฐ์นะคะ เจ๊กุ้งแนะนำอีกข้อหนึ่งค่ะ สำหรับงานประดิษฐ์นะคะ สามารถใส่น้ำอบหรือน้ำหอมที่เราชอบนะคะ ลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมให้งานประดิษฐ์ของเรานั่นเองค่ะ แต่สำหรับคนที่นำไปประกอบอาหารนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนที่3กันเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้เราหาน้ำมา1แก้วค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เติมน้ำมันพืชเล็กน้อยค่ะ 1-2 หยดก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นำผ้านี่แหละค่ะ ชุบลงไปนะคะ เพียงเล็กน้อยค่ะ แล้วนำไปเช็ดบนใบตองค่ะ เช็ดทีละด้านเหมือนเดิมนะคะ เพียงแค่นี้เราก็ได้ใบตองเงาๆแล้วล่ะค่ะ พร้อมที่จะนำไปประกอบอาหารแล้วล่ะค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ เพียง3ขั้นตอนเท่านั้นล่ะค่ะ เราก็ได้ใบตองที่สะอาดพร้อมที่จะนำไปประกอบอาหารแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ